โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอสฮะกลับมาอีกครั้งนะฮะกับ The Killing Antidote นะฮะโอเค อันนี้ก็มี map เข้ามานะฮะโอเค map นี้มีชื่อว่า The Inner Apocalypse นะฮะเป็นด่านแนวจีนนะฮะ อยู่ที่ประเทศจีน หรือว่าวัดเส้าหลินก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เล่นกันเลย ด่านนี้มันเข้ามาช่วงวันตรุษจีนนั่นแหละฮะอันนี้ก็เลยมาละ เล่นย้อนหลังแล้วกัน <laughs> โอเค ไม่มีอะไรมากฮะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ เรียบร้อย ครึ่งหลอดก็หอบซะแล้ว <laughs> โอเค นี่ระเบิด เอ๊ะทางไหนวะ นี่ขนาดลองเข้ามาเล่นสำรวจแล้วเนี่ย <laughs> ระวังด้วยระวัง อ่ะ เจอพยาบาล โอ้ ธนู ลูกธนู เฮ้ย ลูกซอง โอเค ต้องไปหา ตู้ขายไอเทมก่อน ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่ เพราะว่าซอมบี้มันสปอนออกมาเรื่อยๆ
够了！
เก็บเงิน เก็บเงิน เรียบร้อย ยังไง <laughs> กระสุนมีน้อยซะด้วย เฮ้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ โอเค เฮ้ย แม่
尝尝姐的厉害！
โอ้ยเยอะเยอะ ข้างหลัง มาข้างหลัง
呸！讨厌的家伙！
ว่าแล้ว ของไม่ drop แสดงว่าไม่ตาย สังเกตง่ายๆ <laughs> โอเค กระสุนก่อนเลย ไอ้นี่เอามา โอเค หมดละ เฮ้ย มันเกิดแล้ว โอเค เอ้ย เอ้ย โดนกัดจนได้ ไม่มีมีด <laughs> โอ้ย เยอะ
再见，躺下吧。
เอ้ย เอ้ย หลบ หลบ เดินออกมา เดินมา <laughs> โอ้ย โอ้ย หัวเต็มเต็มอึดเหรอ
没完没了吗？
เฮ้ย ยังอีก โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเอา คีย์การ์ดเพื่อเปิดประตู คีย์การ์ดมีทั้งหมด4คีย์การ์ดฮะ เพราะถ้าไม่มีก็เปิดประตูเพื่อหนีออกจากที่นี่ไม่ได้นะฮะ
别烦我！
เฮ้ย โอเคเตรียมไว้เตรียมไว้ อยู่กันบานแน่ข้างในเนี่ย ว่าแล้ว เรียบร้อย
太好了！
ได้แล้วหนึ่ง เฮ้ย อย่ายุ่งอย่าเข้ามายุ่ง
别挡道！
โอ้ย
去死吧！
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเอามาขาย <laughs> ยาว อยู่ไหนอยู่ไหน หายไปละ โอเค ยังไม่มียาเลยต้องซื้อยาก่อน โอเค แล้วก็ ขายทิ้งไป มีใครกำลังเดินมา ว่าแล้ว โอ้ย โอเคซื้อระเบิด ซื้อเพิ่มอีกลูกหนึ่ง อยู่ไหน อยู่นี่ไงเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพลาด อืมอืม อืม เฮ้ย เอ้า ทำไมใส่นัดเดียววะ เอ้ย ยา โอเค โอเค ไปเอาคีย์การ์ดอันที่สอง แล้วแต่ละอันยังอยู่สองอันแรกอยู่ไกลมากเลย <laughs> ปลาขวาน
你们这些可怜的家伙！
เฮ้ยอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหปลาของใส่ เราก็ขึ้นไปบนนั้น เฮ้ย นั่นไง ยัง โอเค เฮ้ย โอ้โห โอเค เตรียมระเบิดไว้ โอ้ เอาไป
再来，
เรียบร้อย ได้แล้ว
要你脑袋开挂！
ไม่ต้องปา
再来呀！
โอ้โห นัดเดียวเอาไม่อยู่ โอ้ย หมด กระสุนหมด แม่ จะมัวเก็บ จะเก็บเงินก็ไม่ได้ ตรงนี้มีแมกนัม
下地狱吧！
โอ้ย โอ้โห ปาขวานใส่อีก โอ้ย
不要变成怪物！
หลบหลบ ยา ยา เฮ้ย ไม่ได้เว้ย โอเค อีกคีย์การ์ด อีกคีย์การ์ดอีก2อัน
别烦我！
ตรงนี้มีจำได้ โอ้เหนื่อยอีกมีน้ำอัดลมกินเข้าไปเลย กินแล้วเพิ่มค่า stamina นะฮะ <laughs> โอเค กลับมาที่เดิม ตู้ขายมาหาตู้ขายไอเทมก่อน <laughs> ซื้อนี่เลย ขายแมกนัมทิ้งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ไม่ต้องมายุ่ง โอเค โอเคได้มีดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห มันล้อม มันล้อม
I'm dying to dance. My body's already shaking just thinking about it. Put me in already. Come on. I want to feel your eyes on me while I grind real slow.
เสียงใครพูดวะ
Please, just you and your Jody. Let me go.
รู้แล้ว คำบอกใบ้นี่แหละ บอกให้หนีไปได้ <laughs> โอเค ระเบิดนี่เผื่อไว้ โอเค เอาเฮ้ย Grenade launcher โอ้ย นางพยาบาล <laughs>
躺下吧。
เฮ้ย หมดปะโถย โอเค ยังไม่พอนะ มีวิสอีก นั่งร้องไห้อยู่นู่น โอเค ใส่เข้าไป มันใส่ช้าเหลือเกิน
再来呀！
โอเค อัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปอีก
正是我需要的。
โอเค ได้ละ คีย์การ์ด อันที่3 เหลืออีกอันหนึ่ง เฮ้ย แหม่ จะนึกจะเกิดก็เกิด ศาลาตรงนี้ บอสมา ไอพีเดเตอร์ โอเค แล้วก็ อัดเข้าไปซะ
再来，
โอเคเรียบร้อย
要你脑袋开花！
ครบละ 4 คีย์การ์ด ไม่ต้องเข้ามายุ่ง ไม่ต้องเข้ามา
没完没了了。
โอเค เฮ้ย แม่ โอเค
尝尝姐的厉害！
ตอนนี้เราก็ไปเปิดทางหนีได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มี นึกว่ามีจริงๆด้วย โอเค สแกน เรียบร้อย ประตูหลายชั้นเหลือเกิน แล้วเราก็เจอหีบ ซึ่งเราก็เก็บอาวุธที่ฟาร์มมาได้ เดี๋ยว มีคนเข้ามา ใช่เปล่า มันเข้ามาได้ปะวะ อย่ายุ่งนะ โอเคปิดให้หมด เก็บของ ของบางชิ้นทำไมเก็บไม่ได้ก็ไม่รู้ โอเคไปไปไปโอเคจบแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคก็จบไปแล้วฮะ <laughs> แบบนี้มาเมื่อวันตรุษจีนฮะฉลองตรุษจีนกันไปนี่ฉลองย้อนหลังนะเนี่ย <laughs> โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเค คราวหน้าจะไปเล่นด่านอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ